อันนี้เป็นทางลงไปถ้ำนะคะ เป็นทางลงไปถ้ำ อันซีนภูคูนแล้วขับมอเตอร์ไซค์แว้นไป นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดิน เดินขึ้นไป เดี๋ยวเราให้รถ มอเตอร์ไซค์ไปส่งน้องแล้วรับต่อเป็นช่วงๆ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆจนกว่ามอเตอร์ไซค์จะมารับนะคะ แล้วก็ ก็ สามร้อยหกสิบองศาวิวสวยมากเลยพาโนรามา นะคะ เหมือนแบบว่า ดินแดนนี้เป็นของเรา สวยจริง สามร้อยหกสิบองศา นะคะ แล้วก็เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้เราเสร็จจากการเดินถ้ำแล้วไง เดินถ้ำน้ำลอด มีกุ้งด้วย มีกุ้ง มีปลาข้างในถ้ำน้ำใสเจ้า นะคะ แล้วก็เราก็เล่นน้ำตก จะมีน้ำตกเล็กๆอยู่ แล้วก็เล่นน้ำตก กินข้าวริมน้ำตก ปิ้งย่าง กินกัน นะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะ รีแลกซ์กลับไปอาบน้ำท่ารีแลกซ์พักผ่อน แล้วก็ spoil รูปภาพ แชร์ภาพ ต่างๆ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกัน แล้วก็กินข้าว หมูกระทะ พรุ่งนี้แปดโมงครึ่ง เราก็จะให้รถตู้มารับ เข้าสู่วังเวียง แล้วก็สู่เวียงจันทร์ ส่วนใคร ส่วนใครที่ จะเที่ยววังเวียงต่ออีกวันหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ คงจะเป็นทริปเบาๆแล้วแหละ นะ โอเค เดี๋ยวจะทำรีวิวให้นะ ถ้าใครสนใจมานะคะ ไม่แพง ไม่แพง ราคามิตรภาพ ราคาไม่แพง จะส่ง ดีเทล ราคาก่อน แล้วก็จะส่ง ทุกอย่างให้ แล้วก็ นัดกันเนาะ ว่าแกจะมาเมื่อไหร่เนาะ เราก็จะดูตรงนี้นะ โอเคนะ แค่นี้ก่อนเนาะ